สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คุณครูก้อยออกจากป่ามาอยู่ที่ voyage cafe นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ที่คุณครูก้อยมาครั้งแรกค่ะ มาถึงก็สะดุดตากับบรรยากาศของทางร้านเลย บรรยากาศน่ารักมากๆนะคะ คุณครูก้อยมาถึงช่วงเวลาบ่าย 3 โมง สภาพอากาศก็ตามที่เห็นเลยค่ะ แทบละลายนะคะ รู้สึกว่าพระอาทิตย์รักเรามากนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเว้นระยะห่างให้กันบ้างก็ได้นะจ๊ะ พระอาทิตย์จ๋า มุมนี้นะคะเป็นมุมที่น่ารักจริงๆเลย มีสนามเด็กเล่นขนาดเล็กๆนะคะ ไว้ให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ มาดูหลานๆเล่นกันนะคะ
ติตี้เล่นทรายครับ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของต้นไม้ที่ร้านได้จัดเอาไว้สวยๆเลย แล้วก็มีไอหมอกด้วยนะคะทำให้บรรยากาศของทางร้านเนี่ยเย็นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโถงใหญ่กันดีกว่า พอเข้ามาแล้วก็จะให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นโถงที่ยกสูงมากๆ ทำให้คลายร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็สามารถมองวิวได้แบบเต็มตาไปเลยค่ะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ มุมตรงนี้เนี่ยจะต้องว้าวสุดๆอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ ที่เราจะต้องไปสั่งเครื่องดื่ม ถ้าใครใส่ส้นสูงมาก็เดินระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันเย็นดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ รอบนี้นะคะ คุณครูก้อยสั่ง Beethoven Sparkling นะคะ เคยดื่มไหมตอบเลยว่าไม่เคยนะคะ ลองสั่งมาเฉยๆ ได้มาแล้วค่ะ ครัวซองอัลมอนด์นะคะ Beethoven Sparkling นะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ ก็คล้ายๆกับอเมริกาโน่กลิ่นพีชนะคะ มีความซ่าด้วย รสชาติก็เก๋ๆนะคะ จิบกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เมาท์มอยกับเพื่อนๆแล้วก็แอบมายืนทำมิวสิกวิดีโอให้เข้ากับบรรยากาศเบาๆ ชิลๆ ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นกำลังใจให้ครูก้อยจนจบคลิปค่ะ